เอาละนะฮะเราตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะฮะ แล้วเราก็จะต้องรวบรวมเพื่อนของเรานะฮะ ผู้ที่รอดชีวิตเนี่ยมาเป็นเพื่อนเราแล้วก็มาช่วยงานเรานะฮะ ตอนนี้เราก็ต้องตามหาพวกไม้นะฮะ เอามาประกงประกอบต่างๆ นานานะฮะ อันนี้ขาดอีกหนึ่งอันเท่านั้นก็จะสามารถประกอบที่เรียกเฮลิคอปเตอร์นะเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ <laughs> อะไรอยู่วะเนี่ยเรียกเพี้ยนไปหมดเลย โอเค ตอนนี้เราประกอบได้แล้ว ขอบใจมากนะเพื่อนที่ขี่รถให้ฉัน โอ้โห ซอมบี้ขึ้นมาแล้ว ทุบ ทุบหน้าโยก ทุบเอ้ยเอ้ยทุบไม่โดน ทุบหน้าโยก เออ ขึ้นมาทำไมก่อน เออ มา ตอนนี้เราก็มาเก็บเศษไม้ตรงนี้ อ่า อุ้ย ซอมบี้ขึ้นมา ลงไป ลงไปเพื่อน เออ เก็บตรงเก็บตังมา โอเค มา เรามาซ่อมตรงนี้ก่อน อุ้ย ซอมบี้มาไม่หยุด โอ้ ซ่อมเสร็จแล้ว ซอมบี้มาไม่หยุดลงไป เออ มา ตรงนี้ เอาเก็บไม้ก่อน เก็บไม้ก่อน เก็บไม้ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้ ซอมบี้ เพื่อน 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 โอ้โห เพื่อนโดนซอมบี้กัด นี่ ลงไป เออ มา ตรงนี้เราสามารถ อ่า เรียกเฮลิคอปเตอร์ได้แล้ว มา เฮ้ย เพื่อนโดนซอมบี้กัดอีกแล้ว โอ้โหเอ้ย เพื่อนไม่เอ้ย ลงไป ลงไป เออ มา โอ้ย เพื่อนนี่แม่งเอ้ย โดนซอมบี้กัดบ่อย โอ้โห อะไรของมึงเนี่ย ซอมบี้นี่มึงก็กัดไม่หยุด กัดไม่หยุดไม่ยั้ง เออ มา ขึ้นมาอีกมา ขึ้นมาอีกมา ถ้าขึ้นมาอีกกูจะตีหัวแตกเลย เออ มาข้างหน้า ข้างหน้ามีอะไรให้เก็บอีก ข้างหน้ามีเพื่อนแล้วก็มีเศษไม้นะฮะ โอเค เพื่อนไปเลยเพื่อน ฮัลโหลช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยได้โปรด โอ้โห เพื่อน เพื่อนโดนซอมบี้กัดอีกแล้วอะโถเอ้ย เพื่อนแม่งเอ้ย ไม่ป้องกันตัวเองเลยเนี่ยทำไมไม่รู้จักป้องกันตัวเองบ้างฮะ ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆนะ โอเค พี่จะเลือกอ่าเศษไม้ นายไม่ต้องเสียใจไปนะ ฉันขอโทษทีที่ไม่ได้เลือกนายนะแต่ว่าฉันจำเป็นที่จะต้องเลือกอุปกรณ์แล้วก็ไม้ เฮ้ย ดูเหมือนว่าตอนนี้เพื่อนเรา <laughs> เพื่อนเราโดนซอมบี้กัดอีกแล้วเนี่ยทำไมซอมบี้มันหิวโหยเลยขนาดนี้วะเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆ โอ้โห เพื่อนโดนซอมบี้กัด เพื่อนโดนซอมบี้กัดไม่หยุด โอ้โห เพื่อนมึงเอ้ย มึงป้องกันตัวเองได้บ้างไหมเนี่ย โอเคขึ้นมาตรงนี้แล้ว รู้สึกว่าพี่จะต้องอ่าไปแล้วนะฮะ ไปดีกว่า เรียกเรียกเฮลิคอปเตอร์มา อ้าว เฮ้ย เออ เฮ้ย โอ้โห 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 เพื่อนใจเย็นเพื่อน มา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 เอาละครับ ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์กำลังจะมารับทุกคนแล้ว เตรียมตัวขึ้นได้ โอเค ตอนนี้รอดชีวิตแล้ว ยูฮู เอาล่ะ ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ถึงแล้ว เอาละนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นอ่าที่จุดพักอาศัยให้เรานั่นเองนะฮะผม อืม โอเค ตอนนี้เรามีบ้านพักอาศัยแล้ว เอาล่ะนาย ถ้าเหนื่อยก็ลงไปนอนในบ้านก่อนได้นะเพื่อนนะ โอเค มีตรงมีตังค์ให้เราเก็บด้วย ตรงนี้ก็อัปเกรดปึ๊บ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  อ่า อันนี้คืออะไร อ๋อ เราได้อุปกรณ์มาฟรีนะฮะ น่าจะเป็นอ่า เครื่องยานนะฮะ อ่า เป็นตัวแบบว่ายังไงอะอ่าเทอร์โบอะเออ พูดไม่ถูก <laughs> เฮ้ย บางทีฉันก็งงนะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ซอมบี้เต็มเลยเนี่ย โอ้ ขึ้น โอ้ย ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไมฮะ ขึ้นมาทำไม ไม่ได้รับเชิญ เออ ลงไป ไม่ได้รับเชิญโว้ย โอเค มา แถวโบพุ่งไปเลยลูกแมงโคตรไวเลยนะเนี่ยมาฮะมาเก็บไม้เมยเก็บชงเก็บเชือกกันเอาไปครับอะไรต่างๆนานานะฮะโอ้โหตอนนี้ซอมบี้นี่ข้างล่างนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะถ้าเอ่อเราตกลงไปตายนี่คงจะโดนซอมบี้กัดตายนะเนี่ยโอ้โหตรงนี้มีเนื้อไม้ให้เราเต็มเลยโอ้โหขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาก็โดนกระบองตีหัวเออพูดแค่นี้แหละขึ้นมาก็โดนกระบองตีหัวพูดแค่นี้แหละโอเคครับเสร็จเรียบร้อยโอ้โหโอ้โหขึ้นขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาไม่หยุดไม่ยั้งเออไม่เข้าใจจริงๆเลยมาปึ๊บอืมมาสร้างจุดครับไม้นี่ขึ้นลงไป ลงไปเพื่อนเออไม่ได้รับเชิญมาไม่ต้องขึ้นมาก็ได้นะเฮ้ยตรงนี้คืออะไรตรงนี้ที่ซ่อมโอ้โห ตรงนี้อ่ะเป็นจุดอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะหยิบไม้โอ้โหตอนนี้เรามีสามจุดเลยนะฮะจุดหยิบไม้โอเคตรงนี้นะเราต้องดูโฆษณาถึงจะได้เหรียญนะฮะแต่ว่าเราเอ่อขี้เกียจดู <laughs> ประเด็นคือขี้เกียจดูนะครับโอ้โหเลือกอะไรดีวะเอ่อเลือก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 อะไรดีวะเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยฉันขอเลือกเศษไม้แล้วกันไม่ต้องเสียใจนะเพื่อนฉันขอเลือกเศษไม้เถอะเพราะว่าฉันจะต้องเอาไปคราฟอะไรต่างๆนานานะฮะเพื่อนโปรดเข้าใจโอเคฉันเข้าใจก็ได้ขอบคุณมากที่เชื่อใจฉันและเข้าใจโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ซอมบี้ติดบั๊กว่ะโอ้ยอย่าเข้ามานะโอ้ my god ซอมบี้กัดฉันแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะ แล้วเราขี่รถทับเพื่อนเลยเหรอเนี่ยโอ้โหทำไมเราโหดขนาดนี้เนี่ย โอ้ยฉันขอโทษนะเว้ยเพื่อนโอ้โหขึ้นมาอีกแล้วซอมบี้ซอมบี้ขึ้นมาเราก็จะตีหัวมันให้แตกไปเลยเออเฮ้ยแม่งเอ้ยซอมบี้นี่มันขยันขึ้นมาอุ้ยมันขึ้นมาอีกแล้วพูดยังไม่ทันขาดคมพูดยังไม่ทันขาดคำเก็บเหรียญเลยเก็บเหรียญเก็บเหรียญ มา ตรงนี้มีเนื้อไม้อยู่เก็บเนื้อไม้มานะฮะโอเคมา โอเคมาปึ๊บปึ๊บซ่อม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 แซมน่าจะพอแล้วเนี่ยพออยู่พออยู่เออเอ้ยซอมบี้มาโอ้โหตบนี่มาขึ้นขึ้นมาก็ตบขึ้นมาก็ตบขึ้นมาทำไมฮะขึ้นมาทำไมเออพูดมาทำไม นะอ่าเราจะยังกลับยังยังไม่กลับนะฮะเรายังอ่าช่วยผู้รอดชีวิตไม่ได้เลยสักคนหนึ่งนะฮะผมตอนนี้โอเคมาซ่อมตรงนี้ปึ๊บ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 โอ้โหซอมซอมบี้มาซอมบี้ซอมบี้ขึ้นมาทำไมครับเออเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้เก็บเหรียญก่อนนะฮะผมอ่าตรงนี้อะไรเฮ้ยตรงนี้ให้ดูโฆษณาแต่เราอะแต่ว่าเราไม่ได้ดูดิโอ้โห มันจะต้องอ่าดูโฆษณานะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปที่อ่าบ้านของเราก่อนดีกว่านะฮะ มาตอนนี้พี่ได้กลับบ้านของพี่มาแล้วนะแต่ว่ายังไม่สามารถช่วยผู้รอดชีวิตได้อ่าอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวลองดูว่ามันคืออะไรกันแน่เอาละเราไปทำภารกิจกันต่อเลยดีกว่านะฮะ Let's go มาแล้วนะครับผมเอาละเดินหน้าเต็มกำลังตอนนี้เราจะต้องไปช่วยเพื่อนของเราให้ได้นะครับมาเอาละเพื่อนขึ้นมาเลยนายไม่ต้องกลัวนะถ้ายังมีฉันอยู่โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ กดผิดแล้วเออมาเพื่อนมามาขี่รถให้เราดีกว่าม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 าใช้เพื่อนให้เราขี่รถให้เราได้นะฮะโอ้ยเดี๋ยวโอ้ซอมบี้กัดเพื่อนเรานี่มากัดเพื่อนฉันได้ไหมเน่โถยกัดใครไม่กัดมากัดเพื่อนฉันโถยฉันยอมไม่ได้หรอกนะบอกไว้ก่อนมาซ่อมอึ๊บขาดไม้อีกแปดอันเท่านั้นมาอันนี้ได้อีกอันหนึ่งแล้วโอเค thank you ขอบคุณมากที่หยิบอ้าย ซอมบี้มาไม่ได้ขอบใจซอมบี้นะเว้ยซอมบี้มาทำไมเออไม่เข้าใจมาฉันขอเลือกอุปกรณ์ไม้ละกันไม่ต้องเสียใจนะฮะเพราะว่าเราจะต้องเอาพวกไม้พวกของพวกนี้มาคราฟของนะฮะจำเป็นมากๆเลยแล้วแล้วแล้วฉันไม่จำเป็นอย่างนั้นหรอนายก็จำเป็นแต่ว่าไม้จำเป็นฝ่าประเด็น <laughs> โอเคซอมบี้ขึ้นมาซอมบี้มาอีกแล้วซอมบี้มาทำไมลงไปเออมาซ่อมตรงนี้ปุ๊บอ่า มาตรงนี้ต้องขาดโอ้ขาดมงขาดไม้อีกเยอะเลยตรงนี้เอ้ยตรงนี้ตรงนี้เอ่ออันนี้คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่ลองสร้างดูนะคะว่ามันคืออะไรนี่มาทำไมโอ้โห ขยันขึ้นขยันเข้าจริงๆเลยอ่ะขาดไม้สิบแผ่นตรงนี้มีสองอันให้เราเก็บนะครับผมโอเคมาโอ้โหตรงนี้สามคนฉันเก่งว่ารถจะเต็มนะสิโอ้ไม่นะโอ้ทำไมนายใจร้ายกับฉันแบบนี้ไม่ซอมบี้กัดโอ้โหแล้วเราก็ขี่รถทับเลยนะเฮ้ยซอมบี้ติดบั๊กอีกแล้ววะซอมบี้ลงไปทำไมข้างล่างนี่ตีให้ตายฮะตีไม่ตายเดี๋ยวมันกัดต่อโอเคมา โอ้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าโอ้โหข้างหน้าเราคงจะเอ่อเลือกเพื่อนไม่ได้เราคงจะต้องเก็บไม้แทนนะฮะไม่ต้องเสียใจไปนะฮะโอเคนายจะเป็นฮีโร่ตลอดไป มาเก็บมงเก็บไม้เรียบร้อยโอเคมา เรามาซ่อมตรงนี้ก่อนพี่อยากรู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวประเด็นคืออะไรวะปึ๊บโอ้โหมาแล้วมาแล้วเตะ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 เฮ้ยคืออะไรวะ ฮะ มันคืออะไรอ่ะมันไว้ทำอะไรอ่ะถ้าน้องๆรู้คอมเมนต์กันได้นะคือมันคืออะไรมันคือไว้ทำอะไรไม่โอ้ยโอ้โหเพื่อนโดนซอมบี้กัดโอ้ไม่นะเออติดติดติดซอมบี้ลงไปลงไปเพื่อนลงไปเออโหแม่งเอ้ยมากัดเพื่อนเราได้ไงวะบอกตรงบอกตรงว่ายอมไม่ได้บอกตรง อ่ะขาดไม้สองอันนะอ้าวก็นี่ไงมีไม้ครบทำไมมันซ่อมไม่ได้อ่ะโอ้โหไม่เข้าใจเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาทำไม มาทำไมไม่ไอบ้านนามาทำไมไม่ไอบ้านนาโอเค เอาละครับผมเลือกอะไรดีวะอ่า เลือกไม้ดีกว่า <laughs> อุ้ยทำไมเราใจร้ายแบบนี้เนี่ยทำไมไม่เลือกเพื่อนล่ะโอ้โห ใจร้ายจริงๆเลยเนี่ยไม่ต้องซอยไม่ต้องซอยไม่ต้องซอยใจไม่ต้องซอยใจไปนะเพื่อนนะคืออะไรอะเนี่ยคืออะไรอะงงมากเลยคืออะไร อ่าตอนนี้พี่ก็ได้สร้างจุดอ่าหยิบไม้อีกอันหนึ่งแล้วนะโอ้โหซอมบี้มันขึ้นมาไม่หยุดเลยนะเนี่ยโอ้โหทุบลงไปเออลงไปดิถูมาทำไมวะโอ้มาไหมวะนี่เก็บมงเก็บไม้ก่อนนี่มาเรามาซ่อมดีก่อนเลยฟึบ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 โอ้ไม่ซอมบี้มาซอมบี้ซอมบี้มาอีกแล้วโอ้ยตีลองไม้กระบองตีลองไม้กระบองตีเออ บอกว่าไม่ขึ้นยังขึ้นมาอีกโอ้ไปก่อน อ่าเลือกอะไรดีวะอ่าเลือกเพื่อนแล้วกันอ่าเดี๋ยวจะหาว่าเราใจดำนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าเราใจดำโอเคมาทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยมาหยิบไม้ให้เราหน่อยอ่ะเอาติดบั๊กเพื่อนติดบั๊กไปแล้วฮะเรียบร้อย โอ้โห แม่งไม่น่ารับมาเลยนะ ไม่มีประโยชน์เลยเนี่ยเพื่อนเราเนี่ย โอ้โห ดูดิ ติดบั๊กเออฉันขอโทษทีนะ ตอนนี้ฉันเป็นตะคริว โอ้โห มาเป็นตะคริวอะไรตอนนี้ว่าไม่เข้าใจ ฉันไม่เลือกแล้วเพื่อนเนี่ยอ่ะไม่ต้องร้องไห้ เออ ร้องไห้ไปเถอะ ไม่สนใจแล้ว มา ขอเรียกแบบว่าพวกไม้พวกอะไรพวกนี้ดีกว่า มีประโยชน์กว่าเยอะโอ้ยตอนนี้เพื่อน เออ เนี่ยดูดิ อ่ะ อ่ะ ปล่อยให้เพื่อนเราโดนซอมบี้กัดดูดิ อ่ะ เป็นไง ก็ยังไม่ติดบั๊กก็ยังไม่หายติดบั๊กอยู่ โอ้โห อะไรวะ เพื่อนไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้โห แล้วดูดิ แล้วไม้ตรงนี้เยอะมาก แล้วเพื่อนก็ไม่มาหยิบของให้เรา เฮ้ย เพื่อนนี้มันใจดำจริง ๆ เลยนะเนี่ย เอ้ย ไม่น่าเลย อ่า เลือกอะไรดี นี่มา อ่า เป็นที่ขับรถนะฮะ อ่า ที่บังคับรถนั่นแหละ อ่า เหมือนไอ้พวกแบบหนูแฮมสเตอร์เห็นปะที่มันวิ่งอะ โอ้โห ตอนนี้เพื่อนเราติดบั๊กไม่หายอะอะไรอะโอ้โห อ่า เลือกเลยดี เลือกเพื่อนดีกว่า มาเพื่อนมา มา มา มาขับรถให้ นี่นายจะมาติดบั๊กอีกเดี๋ยวเว้ยขอร้อง โอ้โห มา มาขับรถให้หน่อย เอ้า เฮ้ย อ่ะมาเพื่อนมาขับรถให้นะ โอ้โห ไอ้นี่มันติดบั๊กไม่หายเลยเนี่ย โอ้โห ไป ไม่ ลงไป ลงไป ลงไปดิเพื่อน เออ ขึ้นมาทำไมก่อน โอ้โห ไม่เข้าใจจริงๆ ขึ้นมาทำไม เออ โอเคมา เก็บมงเก็บไม้ให้ครบเรียบร้อยนะครับผม มา ตรงนี้อะไรครับ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ที่เก็บไม้ จุดเก็บไม้อีกแล้ว โอ้โห ตรงนี้ไม่เอาอ่ะ รับไม่ได้สามคน ฉันขอโทษทีนะรถฉันเต็ม โอ้โห เพื่อน ตอนนี้เพื่อนเราโดนซอมบี้กัดอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ตรงนี้ไม้เยอะมากเลยเนี่ย โอ้โห แต่ว่าต่อไปเราคงต้องรับเพื่อนมาเก็บไม้นะฮะ โอเค มา มา เดี๋ยวเราไปกลับบ้านกันก่อนดีกว่านะฮะ โอ้โห แล้วขาดอะไรเนี่ย ขาดไม้สองอัน โอ้โห ซอมบี้ ซอมบี้ไม่ตามไม่เลิก ไม่เลิกลาวีสักทีนะซอมบี้นะ โอเคมา ตอนนี้ไม้ครบแล้ว โอเค let's go มาเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เดี๋ยวเราจะเอาเพื่อนของเราไปเก็บก่อนนะฮะ ผู้รอดชีวิตตอนนี้เราเก็บได้สามคนขึ้นมาเลยเพื่อน let's go เอาแล้วนะฮะ ตอนนี้เพื่อนเรามาถึงบ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ตอนนี้โหเงินเรามีอยู่สามสิบบาท ไม่ค่อยซื้ออะไรไม่ได้เลยอ่ะ เออ เงินมันหายากจริงนะ เออ และของมันก็อ่ายังมีให้เราซื้อน้อยอยู่นะครับผม โอเคนะฮะ เอาละถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บุยบุยบายบุย